สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังเสียงธรรมสุขใจ Channel จากรายการเสียงธรรมสร้างสุข วันนี้ขอนำเสนอเรื่องนางผมหอม นางผมหอมเป็นตำนานพื้นบ้านที่เล่าสืบต่อกันมา เป็นเรื่องราวของหญิงสาวโสดชื่อนางเทวี ที่ออกเดินทางไปหาของป่าและอาหารในป่า เกิดกระหายน้ำ ไม่มีน้ำจะดื่ม เพราะน้ำที่เตรียมมาหมด จึงกินน้ำที่ขังอยู่ในรอยเท้าโค พอกินไม่อิ่ม ก็ได้ดื่มกินน้ำจากน้ำที่ขังในรอยเท้าช้างอีก เมื่อกลับมาถึงบ้าน ต่อมาไม่นานก็เกิดการตั้งครรภ์ คลอดลูกแฝด โดยไม่ทราบว่าใครเป็นพ่อของเด็กแฝดนั้น จึงตั้งชื่อคนที่เป็นพี่ว่านางผมหอม ส่วนคนน้อง ตั้งชื่อว่านางรุน ขอเชิญติดตามรับฟังเรื่องนางผมหอมได้แล้วค่ะ นานมาแล้ว ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีสองสามีภรรยาคู่หนึ่ง แต่งงานอยู่กินกันมาเป็นเวลานาน แต่ก็ยังไม่มีลูก จึงไปบนบานขอต่อเทวดา และในที่สุดก็ตั้งครรภ์และคลอดลูกเป็นเด็กหญิงน่ารักคนหนึ่ง ตั้งชื่อว่าเทวี เด็กหญิงคนนี้ได้รับการเลี้ยงดูเป็นอย่างดี ด้วยความรักจากพ่อแม่ทั้งสอง จนเติบใหญ่เป็นสาว อยู่มาวันหนึ่ง นางเทวี ได้เข้าป่าไปหาของป่าและอาหาร วันนั้นเข้าป่าเข้าไปลึกมากกว่าปกติ น้ำที่เตรียมมาได้หมดลง นางกระหายน้ำมาก ขณะที่เดินหาแหล่งน้ำอยู่นั้น บังเอิญเหลือบไปเห็นน้ำที่ขังอยู่ในรอยเท้าโค จึงก้มลงดูดกินน้ำนั้น ก็ให้รู้สึกคอแห้งกระหายยิ่งขึ้น คือกินแล้วยังไม่อิ่ม จากนั้นนางก็มองเห็นน้ำที่ขังอยู่ในรอยเท้าช้าง ดูใสสะอาด จึงก้มลงดื่มกินน้ำนั้น ก็ให้รู้สึกชุ่มฉ่ำคอเป็นยิ่งนัก จึงดื่มกินจนอิ่ม ความหิวกระหายนั้นก็จางหายไป นางเดินทางกลับมาถึงบ้าน จากนั้นไม่นานก็ตั้งครรภ์ โดยที่ไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อของเด็กในท้อง พ่อแม่ก็พยายามไต่ถามหาความจริง นางก็เล่าให้ฟังตามความเป็นจริง และบอกว่าสงสัยเด็กคงเป็นลูกของพญาช้าง หรือไม่ก็พญาโค พ่อแม่ก็ไม่ได้ถามอะไรอีก ขอให้ได้หลานก็พอใจแล้ว เมื่อครบ9 เดือน นางคลอดลูกเป็นเด็กหญิงฝาแฝด2 คน คนพี่ให้ชื่อว่านางผมหอม เพราะผมของนางมีกลิ่นหอมตั้งแต่แรกเกิด ส่วนคนน้องให้ตั้งชื่อว่านางรุน เพราะเป็นน้อง นางผมหอมเป็นคนมีนิสัยดี โอบอ้อมอารี ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ ผิดกับนางรุน ซึ่งเป็นคนขี้อิจฉา ใจร้าย ชอบรังแกคนอื่น รวมถึงชอบรังแกและแกล้งนางผมหอมอยู่เสมอ นางผมหอมและนางรุน ค่อยๆเติบโตตามวัย เมื่อยังเป็นเด็กไปเล่นกับเด็กอื่นๆ ก็จะถูกล้อเลียนว่าเป็นเด็กไม่มีพ่อ กระทั่งโตเป็นสาว ก็ยังถูกล้อเลียนอยู่ในที่สุดทนไม่ไหว ทั้งสองจึงตัดสินใจไปถามความจริงจากแม่ นางเทวีเล่าให้ความจริงให้ฟังว่า ได้ไปดื่มน้ำในรอยเท้าของโคและรอยเท้าของช้างในป่า กลับมาก็ตั้งครรภ์ พ่อของพวกเจ้าก็คือพญาช้างและพญาโค แต่ก็ไม่ทราบว่าใครเป็นลูกโค ใครเป็นลูกช้าง นางผมหอมและนางรุน จึงขออนุญาตมารดาออกตามหาบิดาในป่า ลบเร้าอยู่บ่อยๆ เมื่อมารดาอนุญาต ทั้งสองจึงออกเดินทางเข้าป่า ตามทางที่มารดาบอก เมื่อเดินทางมาหลายวัน ในที่สุด ทั้งสองก็ต้องเผชิญหน้ากับพญาช้างใหญ่เชือกหนึ่ง พญาช้าง เห็นทั้งสอง คิดว่าเป็นพวกมนุษย์ที่บุกรุกป่าเข้ามา จึงจะฆ่าเสีย นางผมหอมผู้เป็นพี่ จึงร้องขออ้อนวอนขอชีวิต พญาช้างเกิดความสงสัยว่า เหตุใดหญิงทั้งสองจึงเข้าป่าผิดวิสัยของหญิงยิ่งนัก นางผมหอมจึงเล่าให้ฟังว่า พวกเราเป็นลูกของนางแม่คุณแม่เทวี กับพญาช้างและพญาโค ซึ่งนางรุนก็ชิงพูดว่า ตนเองเป็นลูกของพญาช้าง ส่วนนางผมหอมเป็นลูกของพญาโค หากจะฆ่าก็จงฆ่านางผมหอมเถิด นางผมหอมพูดว่า ตอนนี้ยังไม่ทราบว่าใครเป็นลูกช้าง ใครเป็นลูกโค พวกนางเพียงอยากจะพบพ่อ จึงอุตส่าห์ดั้นด้นเข้าสู่ป่าใหญ่ ก่อนจะฆ่านาง ขอให้นางได้พิสูจน์ตัวเองก่อน ถ้านางไม่ใช่ลูกช้างจริง จะฆ่าก็ยินยอมพญาช้างจึงกล่าวว่า ยินยอมให้พิสูจน์ โดยหากใครปีนงวงขึ้นขี่คอได้ คนนั้นนั่นแหละคือลูก ว่าแล้วพญาช้างก็ตั้งจิตอธิษฐานตามนั้น แล้วยืนนิ่งๆ นางรุนมั่นใจว่าตัวเองเป็นลูกช้าง รีบปีนขึ้นงวงก่อนหมายจะขึ้นหลังช้างให้ได้ เนื่องจากนางเป็นลูกของโค แม้จะพยายามอย่างไร ก็ไม่อาจจะปีนขึ้นได้ มีแต่ลื่นตกลงมาดังเดิม พญาช้างจึงบอกให้พอก่อน ส่วนนางผมหอมกลับปีนขึ้นได้อย่างง่ายดาย และนั่งอยู่บนคอช้างได้สำเร็จ ส่วนนางรุนเห็นว่านางผมหอม ปีนขึ้นได้อย่างง่ายดาย จึงอยากลองดูใหม่ แม้พญาช้างจะห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง นางรุนก็ยังปีนขึ้นไปไม่ได้ ในที่สุดพญาช้างโกรธจึงใช้เท้าเหยียบนางรุนตาย และนำนางผมหอมผู้เป็นลูก ไปยังที่อยู่ของตน โดยให้บริวาร นำหินมาสร้างเป็นปราสาทหิน ให้เป็นเรือนที่อยู่ของนางผมหอม เรียกว่า ปราสาทนางผมหอม นางผมหอม แม้จะดีใจ ที่ได้พบพ่อ แต่ก็สงสารนางรุน ผู้เป็นน้อง ร้องไห้มาตลอดทาง แต่ก็ไม่กล้าต่อว่าอะไรพญาช้างผู้เป็นบิดา ได้แต่เดินติดตามพญาช้างมาตลอด ส่วนพญาช้าง เมื่อได้ให้บริวารสร้างปราสาทหินเสร็จเรียบร้อย ได้ดูแลปฏิบัตินางผมหอมเป็นอย่างดี ด้วยความรักในธิดา เมื่อนางผมหอมต้องการจะไปไหน ก็ให้ขี่คอไป นางผมหอมอาศัยอยู่ในป่ากับพญาช้างเป็นเวลาหลายปี เนื่องจากนางเป็นมนุษย์อยู่คนเดียว รู้สึกเหงามาก ทั้งตนเองก็เป็นสาวแล้ว อยากมีผู้ชายใครสักคน เป็นเพื่อนใจ จึงออกอุบาย ให้ชายผู้ที่เป็นเนื้อคู่ของตน ได้พบกับตน วันนั้นนางผมหอม ไปอาบน้ำที่แม่น้ำเช่นเคย เตรียมผ้าอบไปด้วย นางถอนผมของตัวเองออกมาหนึ่งเส้น บรรจงม้วนใส่ลงไปในผ้าอบนั้น ผมของนางผมหอม ยาวจนถึงประมาณสะโพกทีเดียว และด้วยบุญเก่าของนาง นางจึงมีผมที่หอมอยู่เป็นนิจ เมื่อใส่ลงไปในผ้าอบ ปิดฝาเรียบร้อยแล้ว นางได้ตั้งจิตอธิษฐานว่า ผ้าอบนี้ จงลอยน้ำไป ขอให้กลิ่นหอมของเส้นผมอย่าได้จางหาย ขอให้ชายที่เป็นเนื้อคู่เท่านั้น สามารถที่จะเก็บผอบนี้ได้ คนอื่นๆ แม้พบเห็นหากไม่ใช่เนื้อคู่แล้วไซ ขอให้เก็บเอาไม่ได้เถิด หากชายที่เป็นเนื้อคู่เก็บได้แล้ว ขอให้มีใจมั่นที่จะออกตามหาตัวเราจนได้พบกันเถิด เมื่ออธิษฐานเสร็จแล้ว ก็ปล่อยวางพระอบลงในแม่น้ำ พระอบนั้นได้ลอยตามน้ำขึ้นไปเรื่อยๆ จนไปถึงเมืองหนึ่ง ชื่อว่าเมืองรัตนา พระอบนั้นก็ลอยวนเวียนไปมาอยู่แถวแถวท่าน้ำ ด้านหน้าพระราชวังนั้น ณ เมืองรัตนา มีกษัตริย์หนุ่มรูปงามพระองค์หนึ่ง ปกครองต่อจากพระราชบิดาของตน นามว่าพระเจ้ารัตนะ ยังไม่มีพระมเหสี วันนั้นพระองค์กับเหล่าข้าราชบริพารเสด็จไปเล่นน้ำอยู่ท่าน้ำนั้นพอดี เมื่อพระอบนั้นลอยมาถึง กลิ่นหอมแห่งผมก็กำจรกระจายไปทั่วบริเวณ ทั้งพระราชาและเหล่าข้าราชบริพารต่างๆ ได้กลิ่นหอมประหลาดนั้น ซึ่งแตกต่างจากกลิ่นหอมที่เคยสูดดมอยู่ทุกวัน พอดีเหล่าบริพารแลเห็นพระอบน้อยนั้นลอยอยู่กลางน้ำ สงสัยว่ามันคืออะไร จึงต่างว่ายน้ำเข้าไปเพื่อจะเก็บเอา แต่ก็ไม่มีใครสามารถจะเก็บเอาได้ สร้างความประหลาดใจแก่พวกเขายิ่งนัก จึงมากราบทูลให้พระราชาทรงทราบ พระองค์จึงทรงใคร่ลองด้วยพระองค์เองบ้าง จึงว่ายน้ำเข้าไป และเก็บได้อย่างง่ายดาย สร้างความอัศจรรย์ใจแก่เหล่าข้าราชบริพารยิ่งนัก พระเจ้ารัตนะทราบว่า กลิ่นหอมต้องมาจากของในผอบนั้นเป็นแน่แท้ เมื่อขึ้นฝั่งมา ก็เปิดผอบออกดู จึงพบเห็นเพียงเส้นผมยาวๆ สีดำขลับเงางามเส้นหนึ่ง เส้นผมยิ่งส่งกลุ่น กลิ่นหอมอบอวลไปทั่ว พระองค์คิดว่าเส้นผมนี้คงเป็นผมของเทพธิดากระมัง ถึงได้หอมปานชนี้ หรือหากเป็นของมนุษย์ ผู้หญิงคนนั้นต้องเป็นคนมีบุญวาสนามากเป็นแน่แท้ เอาเถิด เราจะขอออกตามหานางให้พบ นำนางมาเป็นพระมเหสีให้จงได้ พระเจ้ารัตนะฝากบ้านเมืองไว้ให้กับเสนาอำมาตย์ข้าราชบริพารดูแล พระองค์ได้ออกเดินทางเพียงผู้เดียว ทวนกระแสน้ำขึ้นไปตามทางที่พระอบล่องลอยลงมา โดยไม่ลืมที่จะนำพระอบเส้นผมติดตัวไปด้วย พระองค์เดินทางรอนแรมมานานหลายวัน ในที่สุดก็มาถึงบริเวณที่อยู่ของนางผมหอม พระองค์ได้สูดกลิ่นกลุ่นหอมแรงชัดยิ่งขึ้น จึงแน่พระทัยว่าเจ้าของเส้นผมต้องอาศัยอยู่บริเวณนี้แน่ พอดีในวันนั้น พระยาช้างพร้อมด้วยบริวารออกไปหากิน นางผมหอมอยู่คนเดียว พระเจ้ารัตนะเดินทางตามกลิ่นแห่งผมนั้นมาเรื่อยๆ จนมาถึงท่าน้ำที่นางผมหอมอยู่ ขณะนั้นนางผมหอมกำลังอาบน้ำอยู่ เมื่อทั้งสองได้พบกัน ด้วยอำนาจบุญที่เคยทำร่วมกันมา ให้ได้เป็นเนื้อคู่กัน ทั้งคู่ก็เกิดความรักแรกพบในทันทีที่อยู่ในใจ เมื่อได้พูดคุยกัน ถามไถ่จนได้ความจริงของกันและกันแล้ว นางผมหอมจึงพาพระเจ้ารัตนะไปบนปราสาทหิน ร่วมรับประทานอาหาร และได้อยู่ด้วยกันตั้งแต่นั้นมา โดยนางผมหอมมีข้อแม้ว่า ห้ามพระเจ้ารัตนะลงจากปราสาทโดยเด็ดขาด เพราะกลัวพญาช้างจะทราบเรื่องแล้วฆ่าเสีย แม้พญาช้างจะได้กลิ่นมนุษย์คนอื่นที่ไม่เหมือนกลิ่นของนางผมหอม แต่ด้วยความรักลูก และเกรงใจลูก จึงไม่ได้ถาม และขอค้นดูในปราสาท ได้แต่เก็บเอาความสงสัยเอาไว้ และคอยจับจ้องดูอยู่ภายนอกตลอดเวลา อยู่มาวันหนึ่ง ทั้งคู่เกรงว่า หากพญาช้างจับได้ จะเกิดอันตราย จึงวางแผนหนี เพื่อพระเจ้ารัตนะจะได้กลับไปครองบ้านเมืองดังเดิม และในที่สุดทั้งคู่ก็หนีออกมาได้ เป็นวันที่พญาช้างพร้อมทั้งบริวารทั้งหมด ออกไปหากินไกลๆ ทั้งสอง ได้ล่องเรือ รอนแรมไพร เพื่อไปให้ถึงเมืองรัตนาให้ได้ ส่วนพญาช้าง เมื่อนางผมหอมหนีไปกับพระเจ้ารัตนะ เมื่อพญาช้างทราบเรื่อง ในภายหลัง จึงได้เกิดการตรอมใจตาย และพญาช้าง ได้เสียชีวิตลง ส่วนนางผมหอม ทราบการตายของพญาช้าง และได้กลับมา นางผมหอม ได้นำกระดูกของพญาช้างมาทำเป็นเรือทองคำ เพื่อใช้เดินทางกลับไปเมืองรัตนะ ระหว่างทางที่กำลังเดินทาง จนกว่าจะถึงเมืองรัตนะนั้น ปรากฏว่าเส้นทางนั้น มีนางผีป่าอยู่ตนหนึ่ง เฝ้าดู และพบ พระราชา เกิดความเสน่หาในพระเจ้ารัตนะ เมื่อนางผมหอมอาบน้ำอยู่ จึงถูกนางผีป่า ผลักตกน้ำไป ส่วนนางผีป่า ก็ถือโอกาสแปลงตนเองเป็นนางผมหอมแทน และออกเดินทางไปเมืองรัตนะ พร้อมกับพระเจ้ารัตนะ แทนนางผมหอมตัวจริง ซึ่งพระเจ้ารัตนะก็ไม่ทรงทราบมาก่อน เมื่อถึงพระนคร นางผีป่าก็เข้าไปอยู่ในวังด้วยในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่เนื่องจากพฤติกรรมของนางผีป่านั้น ไม่เหมือนคนทั่วไป แตกต่างกับนางผมหอมตัวจริง เมื่อพระเจ้ารัตนะทรงระแคะระคายและสงสัยทราบความจริง ในที่สุด จึงหาทางกำจัดโดยฆ่านางผีป่าเสีย และเมื่อนางผีป่าถูกพระเจ้ารัตนะฆ่าตายลง ก็ได้นำเลือดของนางผีป่านั้น มาให้นางผมหอมตัวจริงสระผมชำระร่างกาย นางผมหอมจึงกลับฟื้นคืนชีพดังเดิม ส่วนพระเจ้ารัตนะต่อมาได้แต่งตั้งให้นางผมหอมเป็นพระอัครมเหสี และอยู่ครองรักกันจนมีความสุขสืบไปแหล่งที่มาของข้อมูลเนื้อหาเรื่องนางผมหอม เว็บไซต์ blogspot.com เว็บไซต์ sitesgoogle.com เว็บไซต์ tifree.com เตตวโรภิกขุ อินตากวีวงศ์ 2547 ขอนแก่นคลังนานาธรรม เว็บไซต์ gojuno.com ที่มาของรูปภาพ บทสรุปตำนานเรื่องนางผมหอม ให้คติเรื่องของกรรมเก่า เรื่องของบุพเพสันนิวาส การที่นางเทวีได้ดื่มน้ำที่อยู่ในรอยเท้าช้าง และรอยเท้าโค เป็นกรรมเก่าของนางเทวี ส่วนการที่นางผมหอม ได้พบรักและครองคู่กับพระเจ้ารัตนะ เป็นเรื่องของบุพเพสันนิวาสในชาติก่อน นอกจากนี้ จะได้เห็นความรักของพ่อ ซึ่งเป็นสัตว์ และมีต่อลูกซึ่งเป็นคน พญาช้างถึงแม้จะเป็นสัตว์ก็ตาม แต่ด้วยความเป็นพ่อของนางผมหอมที่เป็นคน พญาช้างมีความรัก ในนางผมหอม ให้ความรักดูแลปฏิบัติลูกเป็นอย่างดี สร้างปราสาทหินให้อยู่ ซึ่งนางผมหอมก็อยู่อย่างมีความสุข จะเห็นได้ว่า ความรักของพ่อพญาช้าง ที่มีต่อลูก ถือว่าเป็นความรักที่ประเสริฐและยิ่งใหญ่ เราที่เป็นลูกทุกคน จะต้องสำนึกในพระคุณของพ่อที่ได้เลี้ยงดูให้เติบโต มีความสุข จนลูกมีชีวิตที่ดี การศึกษาที่ดี มีอาชีพ และมีอนาคตที่มั่นคง ดังเพลงใครหนอที่ว่า ใครหนอรักเราเท่าชีวี ใครหนอ รักเราดั่งดวงแก้วตา รักเขากว้างกว่า พื้นพระสุธานภากาศ เอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนหมึกวาด ประกาศพระคุณไม่พอ ฉะนั้น ลูกกตัญญูรู้คุณ จะต้องตอบแทนคุณบุพการี ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูลเนื้อหาทุกแหล่ง ที่นำมาประกอบเป็นเรื่องนางผมหอม ขออานิสงส์ประโยชน์ที่ได้จากการรับฟังเรื่องนางผมหอม จงดลบันดาลให้ท่านเจ้าของข้อมูลทุกแหล่ง ตลอดจนท่านผู้ฟังทุกท่าน ประสบกับความสุข ความเจริญ มั่งมีสีสุข ไร้ทุกโศก ไร้โรคภัย อันตรายทั้งหลายทั้งปวง ขอยุติรายการเสียงธรรมสร้างสุขแต่เพียงเท่านี้ โปรดติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจในโอกาสต่อไป ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเผยแพร่เป็นวิทยาทานให้แก่ผู้ที่สนใจต่อไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากชมพูพันทิพย์